สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ผมอยู่กับเกม Hambagu หน้าเกมมันเนี่ยน่าจะเป็นเกมที่สดใสน่ารักนะครับ ซึ่งน่าจะไม่มีอะไรหรอกมั้งใช่ไหมเขาบอกว่า demo นี้เป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาเกมที่กำลังดำเนินอยู่ตัวเกมยังอยู่ในระหว่างการพัฒนา และเนื้อหาภาพและองค์ประกอบอย่างบางอย่างของเกมอาจเปลี่ยนแปลงไปในเวอร์ชั่นสุดท้าย เริ่มการสาธิตอ่ะโอเค อ่าฮ่าอ่านไม่ออก
วันแรกกลับมาหลังจาก1 สัปดาห์ลาป่วยและฉันกำลังกลับไปทำงานสายแล้ว
รู้สึกแปลกๆที่จะเดินกลับเข้ามาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ตอนนี้ฉันสบายดีแล้ว อย่างน้อยฉันก็คิดว่าฉันสบายดี มาเริ่มผ่านวันไปกันดีกว่า
วายน่ากลัวจัดหุยบอส บัสอบัตบัสมาดิ เธอมาสายนะ กาของเธอเริ่มมากเกิน 30 นาทีแล้ว ฉันต้องการให้คุณเตรียมพร้อมก่อนที่จะถึงเวลาอาหารเย็น รีบไปเปลี่ยนชุดยูนิฟอร์มที่ห้องพักครู ฮะ ห้องอะไรนะ staff room ห้องพักครูเฉย แล้วกลับมาที่นี่ทันที โอเคครับ ไปแล้วนะคะ ไปแล้วนะคะ หัวหน้า หัวหน้าคะ หัวหน้า ไหน อ๋อ ห้อง staff เป็นชุด อ๋อ ชุด นี่ร้านแฮมบากุ เรียบร้อย โอ้ ชุดเราเนี่ย เฮ้ย ชุดอะไร ชุดแบบ เป็นชุดเหมือนเชฟ แต่ด้านหลังมันเป็นรูปสัญลักษณ์แบบ with you take to your boss ก็คือไปคุยกับบอสสินะ เปิดได้ไหม ถ้าเราแอบเปิดนี่เป็นไรปะ I don't have a password เฮ้ยฉันไม่รู้ password อะเฮ้ยเปลี่ยนเสร็จแล้วเหรอ มีลูกค้ารออยู่นะ หวังว่าคุณยังคงจำวิธีการปรุงอาหารและเสิร์ฟได้หลังจากหยุดไประยะหนึ่งนะ เอาละฉันจะเตือนคุณว่าต้องทำอย่างไรก่อนคุณจะไปทำออเดอร์ของใครเสียหาย โอเคเหมือนว่าเขาจะสอนเราทำอาหารอีกครั้งนะครับ อุ้ยเชฟ ผมเพิ่งเห็นว่าเชฟอ้วน ไม่เป็นไรหรอกผมก็อ้วนเหมือนกัน ฉันจะสรุปให้คุณฟังครั้งหนึ่ง ดังนั้นโปรดฟังอย่างตั้งใจ ก่อนเข้ากะกลางคืนทุกครั้ง คุณต้องเตรียมวัตถุดิบให้เพียงพอกับกลางคืนที่คิดเงิน พนักงานส่งของจะนำวัตถุดิบสดใหม่มาส่งที่ร้านของเรา สั่งไปแล้วล่ะ น่าจะพอสำหรับคืนนี้ ส่วนผสมอยู่บนโต๊ะในครัว ไปข้างหน้าและแกะพวกมันออก ฉันจะบอกคุณว่าต้องทำอะไรต่อไปเมื่อคุณทำเสร็จแล้ว โอเคครับพี่ชายเอ้ยโอเคค่ะ เจ้านาย โอเค unpack กด E โอ้ yeah ตอนนี้ไปรับออเดอร์ลูกค้าได้แล้ว ให้แน่ใจว่าคุณจำสิ่งที่เธอขอได้ โอเคครับ ไปรับออเดอร์เนาะ อันนี้ผู้หญิงคนนี้ โอ้โห น่ากลัวจังพี่ ทำไมที่นี่พี่มากิน ทำไมพี่ถึงมากินที่นี่ครับ มืดขนาดนี้ ฉันอยากได้ข้าวหน้าแฮมเบอร์เกอร์ ไข่แดง โอ้ย เสียงผมจะแหบ เอาล่ะ ตอนนี้หยิบเนื้อสัตว์บรรจุหีบห่อหนึ่งชิ้นจากโต๊ะ เอาเข้าเครื่องบดตรงนี้ หมุนด้ามจับจนกระทั่งเนื้อออกมาเป็นรูปคล้ายแฮมเบอร์เกอร์ โอเคครับ ก็คือหยิบ เนื้อแผ่น ดอก นี่ hand a spin อ๋อ อย่างนี้เลยเหรอ เออ เอ้ย โอเค เอาหั่นทั้งกล่องเลยเหรอ เอาละตอนนี้เอาเนื้อดิบไปย่างบนเตาแล้ว เอ้ยเอาไปย่างบนเตาซะ ผัดจนสุกเป็นสีเหลืองทองเลยนะ โอเคครับเชฟ โอเคค่ะเชฟ โอ้ yeah เชฟผมหิวแล้ว ผมอยากกินแทน ผมอยากกินแทนลูกค้า ในขณะนี้ที่คุณกำลังรอเนื้อสุก ให้เตรียมข้าวไว้ด้วย คุณสามารถจิบจากหม้อหุงข้าวตรงนี้ตรงนั้นได้ จากนั้นนำแฮมเบอร์เกอร์ที่สุกแล้วออกจากเตาแล้ววางลงบนข้าว และสุดท้ายปิดท้ายด้วย E99 พาสเจอร์ไลซ์บนเนื้อ ก็คือเป็นเนื้อเกรดเหรอ โอเค นี่ก็เตรียมข้าว ข้าวอยู่ตรงนี้ ให้ โอ้ หม้อ สุดยอด แล้วก็วางใช่ไหม แล้วก็รอจนกว่าเนื้อจะสุก อะไรอ่ะ อ๋อ EGG ไม่ใช่ E99 ขอโทษด้วย เอกไข่เหรอ ไข่เอาจากไหนอ่ะ อ๋อ นี่ไง โอ้ไข่ดำปืดเลย แล้วใส่ยังไงอะ ดอบเหรอ งี้เลย เออ ไข่ตก ก็คือเอาเนื้อนี่ไงเนื้อสุกแล้ว แล้วก็วาง เสร็จปุ๊บ เอาไข่ เป็นไง สุดยอด มันเหมือนไข่เยี่ยวม้าเลย อันนี้เขาบอกว่า โอ้ นั่นคือชามข้าวไข่แดงแฮมเบอร์เกอร์ไข่ที่สมบูรณ์แบบอ่ะ อ๋อ ทีนี้ไปข้างหน้าแล้วเสิร์ฟให้ลูกค้าโดยวางไว้บนเตาร้อน โอเคครับ มันดูใหญ่ๆเยอะมาก มันดูแบบเยอะมากเลยนะครับเนี่ย เอาล่ะ ดูเหมือนคุณจะเข้าใจความสำคัญของมันแล้ว อย่าลืมรับเงินสดที่เคาน์เตอร์แคชเชียร์ ฉันจะอยู่ที่ออฟฟิศเพื่อทำเรื่องประชุมสำคัญ โอเคครับเชฟ ไป ไปไหนก็ไปค่ะ ไปไหนก็ไป ชิวชิวโอเค ก็คือเราต้องทำเหมือนเดิม อันนี้เขาบอกว่า โอ้ก็เหมือนเดิมเลยใช่ไหม ก็คือแฮมเบอร์แฮมบากุ ฉันอยากได้ข้าวหน้าแฮมเบอร์เกอร์ โอเคครับ เนี่ยครับคุณผู้ชาย ผมอยากได้ข้าวหน้าแฮมเบอร์เกอร์คู่หนึ่ง โอเคครับ โอ้ยโอเคค่ะ คุณลูกค้า เสียงผมแหบหมดแล้วคุณลูกค้า ได้ไหม เข้าได้เว้ย แต่ก็ไม่ยุ่งดีกว่า กินได้แล้วครับ กินได้แล้ว กินยัง จะกินยังเนี่ย กินดิ กินดิไอ้หนุ่ม อะไรอะ double hamburger อ๋อ ขอโทษครับ โอ้ขอโทษ ขอโทษค่ะคุณลูกค้า ได้ที อี ไม่ใช่อ๋อแฮมไม่ใช่แฮมบากุสินะครับ เอ้ยสินะคะ คุณลูกค้าอยากแค่กินอยากกินแค่เนื้อใช่ไหมคะ กับข้าว โอ้มาแล้ว ฉันจะไปแล้วโปรดปิดร้านก่อนออกด้วยอะ ทำไมมันดูแดงๆไงไม่รู้ เดี๋ยว ไปโดนอะไรมา หัวหน้าไปโดนอะไรมาคะ ตัวแดงแป๊ดเลย ของผมมี double hamburg ไรบาว ไอหนึ่งไอหนึ่งอันแล้วแฮมเบอร์กธรรมดาหนึ่งอันครับ โอเค อะไรนะ อ่านไม่ทัน เออ ฉันกำลังพยายามเพิ่มน้ำหนักอะต้องการโปรตีนเสริม โอเคค่ะ โอเคค่ะ คุณลูกค้า คนตรงนั้นดีกว่า นี่เขาบอกว่า I like a hamburger right bowl โอเคค่ะ ฉันต้องการ egg ยองแฮมเบอร์กไร้บาวค่ะ โอเคครับ คุณลูกค้า เอ้ยโอเคค่ะ คุณลูกค้า นี่ค่ะ คุณลูกค้า แล้วก็ต่อไปก็เอาเป็นในนี้นะคะ แฮมเบอร์กธรรมดาใส่กับข้าว อ้าวลูกค้าไม่กินเหรอคะ double hamburg ไรเปล่ากับแฮมเบอร์กอ๋อแฮมเบอร์กอย่างเดียวเหรอคะ ขอโทษทีค่ะ เฮ้ย เอออ๋ออย่าโยนทิ้งอย่าโยนทิ้งอาหาร อาหารโยนทิ้งไม่ได้นะคะ โอเค อุ้ย คุณลูกค้าคะจานฉันตกแตก อีดุ ทำไงดีเนี่ยแย่ละถ้า เจ้าของร้านมาเห็นต้องแย่แน่ๆ รอสักครู่นะคะ คุณลูกค้า แฮมเบอร์กต้องใช้เวลาทำค่ะแฮมเบอร์กเฉยๆเลยนะคะ ข้าวไม่เอานะคะ แล้วอย่าบ่นตูอีกล่ะ นี่นะคะ คุณลูกค้า เออ เรียบร้อยนะคะ คุณลูกค้าแฮมเบอร์กธรรมดา กับข้าวแฮมเบอร์กของคุณลูกค้าได้แล้วนะคะ แล้วไงต่อคะไม่มีใครมากินต่อแล้วเหรอคะ เข้าไปในห้องเลยค่ะโอ้ยอย่าปิดสิคะตกใจอีดอก อ้าวไปไหนคะคุณลูกค้ากินเสร็จแล้วเหรอคะจ่ายเงินด้วยจ้าเอ้ยไม่ใช่จ่ายเงินด้วยค่ะคุณลูกค้า มารยาทดีนะคะ ต้องเก็บกวาดก่อนตรงนี้ นี่ค่ะคุณลูกค้ามันนี่ดิฉันนี่เรียบร้อย เก็บเงิน นี่นั่นควรจะเป็นลูกค้าทั้งหมดในวันนี้เอ้ยนั่นควรจะเป็นลูกค้าทั้งหมดในวันนี้ เปลี่ยนกลับเป็นชุดปกติของคุณ โอเค ฉันควรจะเปลี่ยนใจและกลับบ้าน โอเคครับ ได้เวลากลับบ้านแล้วครับท่านผู้ชม เอ้ยได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะท่านผู้ชม ได้เวลาแล้วค่ะ ไหนคะ เสื้อดิฉันค่ะ เรียบร้อยค่ะซึ่งดิฉัน ออกจากร้านนะคะ คงจะไม่มีแบบผีสางนางไม้มาหลอกดิฉันตอนนี้นะคะ นี่เช็คก่อนว่าอะไรดูแลเรียบร้อยหรือเปล่า อย่าเว้นจานแตกตรงนั้นนะคะ ปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติต่อไป โอ้โห หน้าดิฉันนี่ยิ้มกว้างจริงๆ โอ้ย 9,200 เยน ดิฉันนี่ก็เก่งเหมือนกันนะคะเนี่ย อะไรเนี่ย ฮะ แค่นี้เองเหรอคะ เธอรอฉันเล่นหรือเปล่า ขอบคุณที่ร่วมสนุก
Demo นี้เป็นเพียงตัวอย่างเล็กๆน้อยๆของสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เรายังคงทำงานอย่างหนักเพื่อพัฒนาในเกมให้เสร็จสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น และความคิดเห็นของคุณจะช่วยเราพัฒนาเกมได้ยิ่งขึ้น เพิ่ม demo นี้ลงในรายการโปรดเพื่อแสดงการสนับสนุนของคุณ on Steam งั้นก็ขอบคุณมากเลยนะครับที่ใครที่มาดูคลิปนี้จนจบนะ ผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่าคุณดูจบไปได้ยังไงนะครับ เราเล่นเราเล่นเราเล่น